อืม อ่ะแล้วก็หมุนกลับ
ไปลูก นี่ นางจะไถแล้วนะ บาย
<laughs>
ความสุขเล็กๆน้อยๆของหล่อน สิบกว่ารอบแล้วอะ ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย <laughs>
เล่นดี
โอ้โห ไหนหนุกอ่ะ เอาเอาดีๆลูก ไหนสนุกเปล่า เออ เมินเมินไม่สนใจแม่
ๆคนหนึ่งคนก็
มาอีกรอบอีกรอบนึงอ่ะ บาย
<laughs>